ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าวัดนี้จะอยู่แค่สัตหีบวัดสวยบนภูเขาวิวอลังการที่สัตหีบที่ไม่ได้มีแค่ความสวย และที่นี่คือวัดเขาพลอยอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะโบสถ์สีขาวแบบวิจิตรศิลป์ที่เจ้าอาวาสและช่างตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยพลังศรัทธาตรงประตูโบสถ์มีองค์ท้าวเวสสุวรรณฝั่งหนึ่งเป็นองค์สีแดงอีกฝั่งเป็นสีเขียวพลังเด่นเรื่องการปกป้องคุ้มครองมาขอพรให้ท่านช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีเสริมสร้างการงานที่มั่นคงช่วยให้เงินทองคล่องมือด้านหน้าอาคารโบสถ์มีปู่ศรีสุทโธองค์สีเขียว
และพญาศรีสัตนาคราชอยู่ข้างๆ
ใครเป็นลูกหลานสายพญานาคก็มาขอพรกับปู่ทั้งสองได้ที่นี่ไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งของโบสถ์วัดเขาพลอยก็คือการลอดใต้โบสถ์ให้บรรยากาศเหมือนถ้ำบาดาลจริง ๆ ค่ะ ด้านในจะมีพระพุทธรูปปางนาคปกแบบจำลองขุมนรกทางเดินที่มีพญานาคสองข้างทางให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในเมืองบาดาลการลอดใต้โบสถ์จะเป็นความเชื่อว่าเราจะช่วยปล่อยเคราะห์ถอนกรรมและตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตแล้วตั้งจิตเพื่อขอเริ่มต้นใหม่ หลังจากลอดใต้โบสถ์แล้วให้ขึ้นไปไหว้พระประธานด้านบนขอพรเรื่องใหญ่ของชีวิตได้เลยค่ะทั้งเรื่องสุขภาพครอบครัวความมั่นคงและความสำเร็จในอนาคต แล้วตอนนี้โบสถ์ของวัดเขาพลอยเขายังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง สายบุญสามารถถวายกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ได้เชื่อกันว่าเป็นบุญใหญ่ส่งผลเรื่องหน้าที่การงานมั่นคง มีบ้านมีรถมีที่อยู่อาศัยชีวิตมีที่พึ่งไม่ตกต่ำเป็นวัดสวยในสัตหีบที่โบรีวิวระยองชลบุรีแนะนำอีกที่เลยค่ะ อยากให้ทุกคนปักหมุดและตามกันมา วัดเขาพลอยสัตหีบประตูเปิดดวงของสายมูตัวจริงใครมาช่วงนี้ขอให้สมหวังกันทุกคนนะคะ